ค่ะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมกับการแข่งขันที่สนุกกันบ้างนะคะ ในงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาประจำปีนี้ค่ะ ได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่เข้าแข่งขัน และผู้ชมในงานกาชาดปีนี้กันมากเลยทีเดียวนะคะ กับการแข่งขันส้มตำลีลาตำเพลินเดินกิน จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันใน 8 อำเภอของจังหวัดยะลานะคะนำวัสดุอุปกรณ์เครื่องครัวทั้งครกสากจัดเต็มค่ะ และส่วนผสมในการตำส้มตำพร้อมทั้งแต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าถิ่น สีสันสวยงามมากๆค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะคะ เสียงเพลงประกอบดังขึ้น แต่ละทีมค่ะก็เริ่มโชว์ลีลาการเต้น การตำกันอย่างมันแบบสุดๆ แบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว ท่ามกลางเสียงเชียร์จากพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงาน รวมทั้งกองเชียร์ที่ส่งเสียงเชียร์กันดังสนั่น เมื่อตำเสร็จแล้วนะคะ ก็ประดับตกแต่งจานให้สวยงาม พร้อมให้ทางคณะกรรมการชิม เพื่อให้คะแนนแต่ละทีมค่ะ ส่วนผลการแข่งขันทีมที่ชนะเลิศนะคะ ก็เป็นของอำเภอยะหาที่ 2 ค่ะ เป็นของอำเภอกาบัง และที่ 3 ค่ะ เป็นของอำเภอเมืองยะลา และยังมีรางวัลขวัญใจมหาชนมอบให้กับอำเภอเมืองยะลาอีกด้วย ที่แสดงลีลาเด็ดโดยการโยนและรับสาก ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการอนุรักษ์อาหารไทย และส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าถิ่น รวมถึงการสร้างความรักความสามัคคี และความสุขให้กับพี่น้องประชาชน